วันนี้เดินมาเจอร้านข้าวราดแกง ไม่รู้จะสั่งยังไง
ร้านแรก
ตอนแรกก็บอกว่าเอาข้าวแบบว่าโปะอะโปะราดแกง คือเขาก็ไม่ได้ราดให้ แต่พอออฟสั่งอะจิ้มเอาเขาก็ราดอันนี้มาให้ สรุปแล้วก็คือชี้เอาเหอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากจะโปะเขาก็โปะ เขาไม่อยากจะโปะเขาก็ไม่โปะ เขาอยากจะแยกก็แยก ก็แล้วแต่เขา เราแค่ชี้เฉยๆก็พอ
คือจี้สั่งก่อนอ๊อฟก็เลยนึกว่าพออ๊อฟสั่งปุ๊บเขาก็จะทำแบบเดียวกับจี้ก็คือแยกจานเหมือนกันอย่างนี้อันที่น่าอร่อยที่สุด
เชียร์
เชีย <laughs> อืม อร่อยมากอย่างกับ เหมือนไก่อะไรสักอย่างที่เคยกินที่ไทยอ่ะ
รสชาติเหมือนไก่ย่าง นุ่มๆ อร่อยมาก เต้าหู้ ยัดไส้ ที่นี่เขาร้อนดีเนาะ หมายถึงอาหารน่ะเขาทำร้อนๆดีเนาะ
<laughs> เมืองร้อนแต่อาหารร้อน <laughs> เมืองหนาวอาหารไม่ร้อน
เออ เชี่ย
<laughs> อืมเปรี้ยวเค็มเผ็ด ครบ
อันนี้ที่สั่งเอง อร่อยมาก เหมือนกินอาหารจีน อันนี้
เชียร์
มะระ สับปะรด เออ เห็ด
อืม
เป็นไง สับปะรด อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่รู้อีก <laughs> อันนี้เห็ดแน่นอน เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้มันน่าจะเป็นหน่อไม้ อันนี้เหมือนกินอาหารของที่บ้านอาม่าเลยอ่ะ
ให้ทายว่าคืออะไร จะใช่ปลาหรือไม่
ปลาแน่ๆ ไม่กรอบเหรอ
ก็เนื้อก็น่าจะเป็นปลานะแต่มันไม่กรอบ
เอ๊ะ เอ๊ะ
Đó nó có thù với gà đó. Đó nó có thù với gà đó.
ปลาแน่ๆแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาไปทอดอ่ะ เค็มๆ ไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ ปกติปลาแบบนี้จะต้องเป็นแบบปลากรอบๆทอดๆใช่ป่ะ แต่เขาไม่ได้ไปทอดอ่ะ นิ่มๆ อร่อยดี แปลกๆ แต่อันเนี้ยเค็มมาก ซุปนี่เขาจะให้ทุกที่เลยเนาะ ไม่ได้สั่งเขาก็ให้เนาะ สุขภาพดี เหมือนที่บ้านคนจีนอ่ะ ทำไมเปรี้ยวจังอะ แต่อร่อยนะ เป็นมีความเปรี้ยว <laughs> มันเปรี้ยวจากอะไรเนาะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นสไตล์อาหารจีนใช่ไหมแต่จริงๆทุกอย่างนี่ก็สไตล์อาหารจีนหมดอะส่วนใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็อาหารจีนหมด มีอาหารฝรั่งเศสโผล่มาด้วยก็คือไอ้บันมิที่มันเป็นขนมปังท่อนยาวๆอะ
เหมือนจะรวยเลยเนาะ สั่งเยอะสุดเลยอะ
ใส่ไม่รู้เลย
เต็มโต๊ะเลยอะ แต่มันอยากกินไง มีความรู้สึกเหมือนกินเจ อันนี้เหมือนกินเจ เหมือนกินเจ แต่ว่ามีเนื้อ
นี่เอาเป็นฝ่ายไม่เจ
<laughs> อ๋อสั่งแต่ไม่เจ มีแต่ปลาปลา
ตอนแรกบอกจะเอาไก่นี่
เปลี่ยนใจละ เดี๋ยวมันซ้ำไง เฮ้ย ระวังก้างนะ
อืม ปลาอร่อยมาก
เหรอ รสชาติเป็นไง เปรี้ยว เผ็ด เค็ม
เค็มแบบเปรี้ยวปนกัน
ชิมน้ำ อร่อยนะ แต่มันจะมีความออกความเค็มๆ นั่งกินร้านนี้ คนเยอะมากเพราะว่ามีออฟฟิศอยู่ตรงนี้ พักเที่ยงไง พักเที่ยงพอดี ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เขายังไม่มีเวลามาคิดเงินเราเลย ดูดิ เหมือนอาหารจีน ไม่มีอันไหนเผ็ดเลย มีแต่เปรี้ยวๆกับเค็มๆ เมื่อกี้กินไปทั้งหมดในราคา
140,000ก็210 บาท
ฮะทำไมถูกเนี้ย 5 อย่างเลยนะ
ข้าว2 จาน
ข้าวเขาก็อร่อยดีนะ เหนียวๆ คล้ายๆข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้า แต่ว่าเม็ดมันไม่ได้สวยเท่านั้นเอง กำเมินกำเมิน นี่อะไรอ่ะ บักซุย บักเสียว บักเสียวเหรอ บักเสียวอ่ะ <laughs> บักเสียวคืออะไรเนาะอุ้ยนมข้นหวานเป็นกล่องๆ
เดี๋ยว
นมจืดปกติเราจะเป็นกล่องใช่ป่ะ ที่นี่จริงๆมันก็เป็นกล่องแหละ แต่ว่ามันเป็นแบนๆ อ๋อมีลีลาด้วยอ่ะ ก็คือกาแฟ1ช็อต
ไม่ใช่กาแฟนมนะนมกาแฟ
เออใช่ เสร็จแล้ว
กำมือ
กำมัน ชิมชิม ภาษาไทยไทย ไปชิมข้างนู้นหน่อยไหม
เป็นนมที่อร่อยมากปกติเราไม่ชอบกินนมนะแต่อันนี้ยกเว้น
ไม่เองต้องกินตรงข้างบนตรงนี้ดิครับ กาแฟมันอยู่ข้างบน
กาแฟขมผสมนมหวาน
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นกาแฟดำ อันนี้น่าจะเป็นนมกลิ่นกาแฟ
ที่นี่ร้านน้ำเยอะเนาะ
กาแฟเข้มข้น นมหวานหวาน <laughs> แต่อร่อย รวมๆแล้วโอเคใช้ได้ทั้งหมด 17 ดองก
ก็ 25 บาท
็ อะไรเนี่ย น้ำส้มคั้นเหรอ โอ้ น่าสนใจดีนะ เอาน้ำส้มคั้นดีกว่า 55
โอ้โห
Orange juice Orange juice No no sugar No sugar โอ้โอ้โอ้ ช่วยจับ ช่วยจับ <laughs> โอ้ยเขาคั้นดีจังเลยอ่ะ เครื่องคั้นนี้ดีจัง ไม่โดนมือเลยนะดูดิ สะอาดด้วยนะ แล้วส้มที่นี่นะ สวยสวยดูเขาปอกมาดิ โอ้โห สีแบบแสบมากอ่ะ ดูดิเขาไม่ได้ใช้มือโดนเลยนะ น่าจะ3ลูกได้แล้ว ในลูกที่3 โอ้โห ส้ม สีส้ม ส้ม ส้มแบบนี้3ลูก ส้มใหญ่มาก ไม่ใส่น้ำตาลนะ Yes 20,030 บาท หน้าตาเหมือนหวานนะ แต่เปรี้ยวอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะ แต่เปรี้ยวแบบตื่นมากอ่ะ โอ้ย อร่อย เปรี้ยวแบบตาตื่น ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่เลยนะ แบบคั้นแบบ 100% เลยนะ
อืม เปรี้ยวแต่เปรี้ยว
อ่ะนะแต่ดูหน้าตาเหมือนไม่น่าเปรี้ยวนะแต่มีความเปรี้ยวนะ
อร่อย
วันนี้กินกาแฟ น้ำส้ม และกำลังจ่อด้วยน้ำอ้อย ออฟกินอะไรอ่ะนุกเมียเหรอ นุกเมีย
เนี่ยอยู่
วิเขาใส่มะนาวเข้าไปข้างในด้วย
เออว่ะ
แล้วก็ออกมาทางนี้โอ้โหนี่ มันออกมาเป็นแบบนี้ เหมือนปลาหมึกบดเลยเนาะ หนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งก้านอ่ะหนึ่งชานอ้อย
5 บาทเองอ่ะ โอ้ขายแต่ขายถูกมากเลยอ่ะ เป็นไปได้ไง
กำเมินธรรมดา10 ดองถ้าเป็นพิเศษก็12 ดอง
อืมพิเศษแพงกว่านิดเดียวเอง
พิเศษแก้วมันจะอ้วนๆเนาะ เขาไม่ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ใส่มะนาว
อร่อย ไม่ค่อยหวานเลยแต่ว่าอร่อย
ทำไมที่นี่เขาปลูกอ้อยเยอะ
ถ้าเป็นของไทยน้ำอ้อยจะหวานเจี๊ยบค่อยหวาน
แต่อันเนี้ยชอบตรงที่ว่าเขาคั้นให้แบบเห็นๆเลยเนอะ
เออ เออเออใช่ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อยมานานแล้วนะ
คั้นแบบสดๆมากอ่ะถูกมากด้วยเนอะ
ทำไมคั้นสดทำไมกลายเป็นถูกอ่ะแทนที่
แก้วนี้ทั้งหมด15 บาทเองนะ
เออถ้าพิเศษก็แค่18 บาท
เนี่ยธรรมชาติของจริงเพราะว่ามันไม่ได้หวานมากแต่หวานนะมันมีความหวาน แต่ว่ามันไม่ได้หวานมากแบบหวานปรี๊ดขึ้นมาซึ่งเคยซื้อที่ไทยอ่ะที่ภูเก็ตอ่ะอ๋อว่าชอบไปซื้อไอ้น้ำอ้อยขวดขวดใหญ่ๆอ่ะโอ้โห หวานมากแล้วแถมว่าเขียวมากด้วยนะ
เขียวมาก <laughs> ที่เนี่ยเห็นคั้นสดกันทุกที่เลย
ของน้ำส้มจีก็คั้นสดนะ
อันนี้เปรี้ยวอันนี้หวาน
เออผสมกันดิ
อืมเออเนาะ
เนี่ยผสมกันใส่แก้วอันนี้ อันนี้คือการผสมเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว คนขายอย่าหันมานะ พอแล้วพอแล้วเสียวของสีสวยมากเลยอ่ะอ่ะคน ปิดฝาแล้วก็ออกไปเต้นเช็คตรงกลางถนน
เดี๋ยวไม่ชิมเลย
เป็นไง
เป็นรสชาติแปลก
แปลกยังไง
แป้ง
แป่งด้วย
จะหวานก็ไม่หวานจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ก็บอกว่าให้ใส่แค่นิดเดียว เนี่ย
เห็นไหม
ไม่อร่อยเลย
ใครคิดใคร
บอกว่าให้ใส่แค่นิดเดียวตัวเองไปใส่เยอะทำไม
มันก็นิดเดียวถ้าเทียบกับน้ำอ้อยน้ำอ้อยสักสองส่วนน้ำส้มหนึ่งส่วน
แนะนำว่าอย่าทำอย่าหาทำร้านเมื่อกี้ไถแค่รอบเดียวนะอันนี้ไถตั้ง10
งั้นไม่ผสมเพิ่มดีกว่านะ
รอบเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ดูข้นจังเลย
อันนี้อร่อยอันนั้นกลายเป็นจางไปเลยหวาน
หรอ
หวานแต่ไม่ได้เจี๊ยบแต่ว่าข้นกว่าอันนั้นเนี่ย
อันนี้เขาไถหลายรอบไง
ขายบ่อยดีกว่าใช่ไหม
นั่นน่ะสิเห็นเขาไถตั้งหลายรอบเนี่ยอันนั้นน่ะไถรอบเดียวนะ เสียดายจังเลย <laughs> ในที่สุดเราก็เจอพิซซ่าเวียดนามเคยไปที่ตลาดน้ำ แล้วเขาก็มีพิซซ่าเวียดนามขายแต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกับที่เรากินเลยเนาะ แป้งเขาเป็นสีเหลืองๆด้วยล่ะ น่ากินมากดูซิมันจะเท่าไหร่ ใส่หัวหอมก่อนเลย แล้วก็ใส่ น่าจะเป็นมันหมูหรือมันไก่ กุ้งแห้งเนย เอาเนยไปใส่อันนั้นเว้ย เสร็จปุ๊บแล้วก็ตอกไข่ ตอกไข่2 ฟอง แล้วก็เอาไปปิ้ง อันนี้เป็นโรงเรียน เขาก็เลยทำให้เด็กนักเรียนไปก่อน ของเรายืนรอไป เก่งเนอะทำคนเดียวเลยอะเนาะ อันนี้เป็นขนมหน้าโรงเรียน กำมัน
แค่อันละ10,000เองอ่ะอันละ15 บาท
ทำตั้งเยอะได้ 15 บาท
อันละ 15 บาท
เหนื่อยนะเนี่ย มีไข่ด้วยไข่ตั้ง2ฟองแน่ คือมันเป็นอาหารหน้าโรงเรียนไง ก็เลยถูกเกี่ยวไหม
อ๋อ
<laughs> ชิมชิม
ร้อนร้อน ควันควัน โอ้
เป่าเป่า โอ้โห เสียง
กรอบ
โอ้โห เสียง <laughs> กรวบกรวบกรวบ
อร่อย แซ่บสไปซี่
อยากรู้ว่าขาวๆมันคืออะไร ใช่หมูสับไหม มันหมูอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นมันหมูเนอะ
ขายหมูอ่ะ
โอ้โห ร้อน โอ้ย อร่อย เอ๊ะ ทำไมมันเผ็ด ทำไมเผ็ดอ่ะ โอ้แต่มันกรอบอร่อยมากเลยอ่ะ แต่ที่นี่เขาเน้นเค็มนะว่าไหม
อะไรเค็มๆเลย
แสดงว่าหมูอ่ะ มันหมูมันเค็ม กุ้งแห้งก็เค็ม แต่ว่าเค็มแบบกลมกล่อมนะ ไม่ได้เค็มปี๊ดนะ แต่มันมีรสชาติความเค็มแบบว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไง แต่ที่มันอร่อยเพราะว่ามันกรอบ มันร้อน แล้วก็มันหอมเนยด้วย
อ่า
อร่อยมาก กับราคา15 บาท อยู่หน้าโรงเรียนชื่ออะไรไม่รู้
ตู้เย็นสินน้ำ
โรงเรียนชื่อตู้เย็นนะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนี้ อ้าวเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังมีร้านค้าอยู่เลย
ทีเดียว
อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้เขาเลิกเรียนพักไง เขาต่อแถวกันเต็มเลย อร่อยมาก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  จะมาวัดอันเนี้ย แนะนำใน Google แต่ข้ามถนนเล็กๆนี้ยังไง ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไปบ่อย
อันนี้มันจอดรถมั้ง
อ๋อ
เข้าทางนี้ เข้าทางนี้ แสดงว่าเป็นวัด popular จริงๆนะ อยู่ใกล้บ้านมาก ก็ search ใน Google ไงว่าโฮจิมินห์ where to go มันก็จะมีแบบลำดับลำดับมา เอออันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว อันนี้อยู่ใกล้บ้านพอดีเลย เออ ลองมาแวะดูซิ
มีติดไฟแวบๆข้างหลังพระพุทธรูปด้วย
อ๋อ ถ้าเข้าไปข้างในก็ใส่แมส
ด้วยถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าด้วยไม่เป็นไร เราเคารพแต่ข้างนอกก็ได้ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ
ใช่
มีควันด้วยอ่ะ มันแข็งแห้งเหรอ เขาทำบุญแล้วมีการมาปล่อยนกเหมือนบ้านเราเลยนะ แต่ขาดปล่อยปลาเนาะ ปล่อยปลาปล่อยเต่า
อ๋อ
รีวิวเขาบอกว่าบารักโอบามาเข้ามาเยี่ยม